เออพอเกลี่ยไปแล้วค่อนข้างแบบปกปิดนะ เออไม่เห็นแบบเส้นเลือดเลยอะปกปิดปกปิดหนักหน้าจนเกินไปเนาะ
ไม่ได้ดูแบบว่าคืออะไร
เออแล้วก็ปกปิดได้ดีมากเลยนะสวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับพลอยอีกแล้วนะจ้าวันนี้เนาะพลอยก็ห่างหายไปนานสักพักหนึ่งเลยนะ เพราะว่าพลอยแบบว่าเออหยุดแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นช่วงที่แบบพลอยไม่แน่ใจว่าพลอยแพ้น้ำหรือแพ้ฝุ่นอะเออมันเห่อะแบบ ขึ้นเยอะมากเลยอะเลยทำให้พลอยไม่สามารถแต่งหน้าได้นะคะ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่ แต่ว่าคิดถึงเพื่อนๆแล้วอยากแบบว่ามาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยกลับมาแบบว่าทำนิดนึงเนาะ เออแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นแนวแบบเบาๆนะคะ ไม่หนักหน้าเนาะ แต่งได้แบบว่าทุกวันง่ายๆ ก็วันนี้นะคะ อย่างที่พลอยว่าพลอยจะแต่งลุคแบบว่าเบาๆใช่ไหมพลอยก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะพลอยไปได้มาเนาะนี่ Mister Wat นะคะ เป็นแป้งนะคะ แบรนด์ไทยเนาะที่โด่งดังเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะคะ มีบล็อกเกอร์หลายๆคนนะ เอามาแบบรีวิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เอตา หรือว่าเอ่อบล็อกเกอร์หลายๆท่านนะคะ เดี๋ยวพลอยจะขึ้นรูปไว้ให้ดู <laughs> นะคะ เออพลอยก็เลยแบบว่า ไปแบบว่าหยิบกลับมาใช้อีกเนาะ เห็นแบบว่าห่างหายกันไปนานนะคะ ไม่แบบว่าไม่ค่อยได้มีใครแบบว่าหยิบมาใช้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพลอยอยากเอามาลองเหมือนกัน แต่พลอยก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ นี่คือครั้งแรกนะคะ เพราะว่าสองปีที่แล้วก็ยังไม่ค่อยแบบว่า เออสนใจอะไรเท่าไหร่เนาะ เออ ก็เลยแบบว่าไปเอามันลองนะ นี่ก็มีขายจำหน่ายทั่วไปนะคะ Shopee เอ่อ Lazada หรือว่าจะเป็นร้านเครื่องสำอางใกล้ๆบ้านทั่วไปเนาะ ตัวนี้นะคะเขามีทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันนะคะ จะเป็นกล่องดำนะ แล้วก็จะเป็นตัวกล่องขาวตัวนี้นะคะ ตัวกล่องขาวเขาน่าจะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะ แต่พลอยได้สี ศูนย์สี่มานะ เพราะว่าพลอยค่อนข้างผิวเข้มนะคะพลอยเลยต้องใช้เบอร์ศูนย์สี่นะ นี่จะเป็นแบบว่า W ดับเบิลยู สี่ นะ ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออ แล้วส่วนอีกอันนึงนะคะ เขาน่าจะมีสองสีด้วยกันเนาะ อันนี้จะเป็นเบอร์ พอได้สี ซี ซี หนึ่ง มา มันอาจจะขาวกว่าผิวพลอยเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะพลอยจะมาใช้ตัวนี้ให้ดูนะคะ วันนี้เอามาโชว์สองตัว แต่ว่าวันนี้จะใช้ตัวดีให้ดูนะคะ เพราะว่าพลอยจะแต่งหน้าโดยที่ไม่ใช้รองพื้นนะ วันนี้พลอยจะใช้แป้งล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะปกปิดนะ เนื้อเรียนละเอียดนะ แล้วก็เอ่อปกปิดจุดด่างดำได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเนาะ ให้ผิวหน้าแบบว่าชุ่มชื้นนะคะ ไม่ดูไม่แห้งตึงจนเกินไปนะคะ แล้วก็เขาทำมาจากเทคโนโลยี โอ ที เอส นะคะ Trees Powder ด้วยเนาะ จากประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาลองกันนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า เอ่อกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งระหว่างวันจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เขายังมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันดีกว่าเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาแต่งให้ดูวันหลังเนาะ <laughs> วันนี้ขอใช้ตัวนี้แล้วกันนะ นี่ข้างในก็แบบว่าไม่กองแกงนะจ๊ะ ตลับก็จะเป็นแบบว่าสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพับแถมมาให้ด้วยเนาะ พับก็โอเคนะคะ ไม่ได้ดูแบบว่าแย่อะไร อ่า ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นเนื้อแป้งแบบนี้นะคะ ไม่มีกระจกแต่อย่างใดนะคะ เออ แบบมันเอาไว้สำหรับแบบพกพาสะดวกง่ายเนาะ เวลาแบบ ออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ขี้เกียจพกใส่กระเป๋าน้อยๆ ชิบลงไปเรียบร้อยง่ายมาก แกะพับได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ พับก็จะมีลักษณะแบบนี้ พับดีนะจ๊ะ ไม่กองแกงตะลองแตงนะ เออ เดี๋ยวพลอยจะเอ่อสวอตเนื้อแป้งที่แขนให้ดูกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นไงเพราะสีได้อยู่นะ ดูจากแบบว่า เออกล่องดูจากแบบหน้าแป้งแล้วเนาะ เพราะว่าน่าจะใช้ได้อะ เพราะว่าพลอยสีค่อนข้างเข้ม นี่ โห เนื้อแป้งค่อนข้างแบบว่าปกปิดเลยนะเพื่อนๆดูดิ เห็นปะ เออ เนี่ยวันนี้อยากได้งานแบบว่า ไม่อยากลงรองพื้นอะขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบว่า อยากแต่งหน้าเบาๆเนาะ เออ เพราะว่าสิวพลอยก็แบบยังแบบไม่ค่อยยุบเท่าไหร่ ก็เลยแบบลองเอาตัวนี้มาใช้ดูนะคะ เออ พอเกลี่ยไปแล้วค่อนข้างแบบปกปิดนะ เออ ไม่เห็นแบบเส้นเลือดเลยอะ ปกปิด ปกปิดคืออะไร <laughs> ปกปิดนะ เออ ไม่เห็นเส้นเลือดเลยเห็นปะ อ่า เดี๋ยวจะต้องมาลองลงที่หน้ากันจ้ะ เดี๋ยวพลอยจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ก่อนเนาะ ถึงแม้ว่าจะไม่ลงเอ่อรองพื้น แต่ก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ในความเอ่อในการปกปิดแบบจุดใต้ตาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ รอยคล้ำต่างๆอะ มันก็จะใช้คอนซีลเลอร์ ลงไปก่อนนะ แบบใต้ตาแบบนี้ ขอไม่ลงตรงแบบ สิวแล้วกันเนาะ แต่ใจจริงก็อยากแบบให้มันปกปิดแต่ไม่อยากลงอะ
Come meet me in the crowd. Everything is allowed.
โอเค ลงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาถึงแป้งของเราบ้างเนาะ พลอยจะใช้พับที่เขาให้มานะ ลงเลยนะเพื่อนๆแบบกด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 ลงไปเลยนะ โอ้ดูดิ เราก็แบบป้ายลงไปที่หน้าเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอลงให้ดูแบบฝั่งหนึ่งก่อนนะว่าจะเป็นยังไง โอ้ เนื้อแป้งค่อนข้างแบบหนาเลยทีเดียวนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบว่าไม่อยากให้มันดูแบบหนาจนเกินไปหรือหรือไม่ได้อยากให้ปกปิดแน่นหนาอะไรขนาดนั้นอะ พลอยแนะนำว่าให้ใช้แปรงนะ เออ มันจะดูแบบว่าไม่แน่นไม่หนาจนเกินไปเนาะ
Uh, your mind is Running wild, but we'll do it.
อ่ะ นี่นะเพื่อนๆนี่พลอยลงแบบว่าครึ่งหน้าให้ดูนะคือฝั่งนี้คือฝั่งที่ลงนะคะคือปกปิดดีมากแต่ว่ามันก็ยังเห็นรอยแบบว่าปุ่มสิวเพราะว่าสิวค่อนข้างปูดขึ้นมาเนาะแต่แบบว่าปกปิดรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหปกปิดดีมากเลยนะเพื่อนๆดูดิแต่ เพราะว่ามันขาวกว่านิดนึงนิดเดียวนิดเดียวตัวพลอยเนาะเพราะว่าพลอยค่อนข้างเข้มนะจ๊ะแป้งก็ไม่ได้แบบไอ้นี่ขนาดนั้นนะเข้มขนาดนั้น แต่ถ้าใครที่แบบว่าสีผิวขาวก็พลอยนิดนึงอะแบบ ได้อยู่นะเบอร์เนี้ย เออเดี๋ยวรอสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวอาจจะเข้ากับสีผิวเดี๋ยวมันก็คงกลืนไปกับสีผิวนะ อ่ะมาลงอีกฝั่งหนึ่งให้เต็มก่อนนะจ๊ะ
My, my, my way.
นี่คือลงทั้งหน้าแล้วนะเพื่อนๆเออปกปิดความปกปิดค่อนข้างแบบว่าดีเลยนะ แล้วก็สีถ้าเพื่อนๆเห็นในกล้องอะหน้าพลอยขาวกว่าตัวเพราะว่าแสงอะมันลงที่หน้าพลอยเยอะกว่าที่ตัวนะเพราะว่าพลอยแบบมีคอนตัวเป็นผิวตัวที่ค่อนข้างเข้มแต่หน้าพลอยไม่เข้มนะเออ ดูดิ คืออย่างอย่างที่พลอยบอกแหละใครที่มีผิวขาวกว่าพลอยนิดนึงอะแบบ ระดับหนึ่งอะได้อยู่เลยนะเบอร์เนี้ยเออเพื่อนๆสามารถแบบแต่งได้เป็น everyday look เลยนะคือโดยที่ไม่ต้องลงรองพื้นนะเพราะมันปกปิดค่อนข้างแบบดีเลยนะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวพลอยลองทิ้งแบบว่าไว้สักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวพลอยจะแต่งหน้านะว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวแต่งหน้าก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังแต่งหน้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะนี่พลอยไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าก็เครื่องสำอางก็ติดหน้านะเพื่อนๆแล้วก็ ให้งานผิวที่ไม่ได้ดูแบบว่าหนักหน้าจนเกินไปเนาะเออแล้วก็ปกปิดได้ดีมากเลยนะจ๊ะคือไม่เห็นแบบว่ารอยจุดด่างดำต่างๆเลยนะ เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างวันเนี้ยมันจะ แบบหลุดลอกไปไหมหรือว่ามันจะแบบว่ามีแบบ ความมันไหมหรือว่าจะมีอะไรผิดแปลกปลอมไปไหมนะจ๊ะวันนี้นะคะถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวพลอยจะไปวัดเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งวันพลอยจะแบบแต่งทั้งวันเงี้ยจะเป็นยังไงเนาะอืม ไปกลับมาเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะไป อันนี้นะคะเป็นหน้าที่พลอยแบบทาแป้งตัวนี้ของ Mister Wat นะคะไปแล้วนะคะแปดชั่วโมงนะคะเพื่อนๆเนาะดูหน้านะคะก็ยังแบบว่า ไม่ได้หลุดลอกอะไรไปเยอะนะคะความปกปิดก็ยังมีอยู่นะคะเพื่อนๆแล้วก็เอ่อความมันบนใบหน้าก็คือมีพลอยเป็นช่วงเอ่อเป็นคนมันช่วงทีโซนนะเออพลอยก็จะมีความมันตรงจมูก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนหน้ามันมากๆก็พกออกไปแล้วก็ไปซับไปเติมนะจ๊ะแต่อันนี้คือพลอยไม่ได้เติมเลยนะไม่ได้ซับหน้าทั้งวันเลยนะนี่สรุปโดยรวมนะคะเพื่อนๆแป้ง Mister Wat ตัวนี้นะคะตลับเทานะที่พลอยทาออกไปก็คือความปกปิดดีจึ๊กผ่านนะจ๊ะก็คุมความมันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีเอ่อกันแดดอีกด้วยเนาะแต่ส่วนตัวพลอยแล้วพลอยไม่ค่อยชอบแป้งอะไรที่มันหนาๆตัวนี้ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลงเป็นแบบว่าใช้แป้งลงเบาๆอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่หนามากนะเพราะว่าสีเนื้อเนื้อแป้งเขาอะค่อนข้างแบบ แบบเข้มเลยทีเดียวนะเพื่อนๆแบบหมายถึงว่าค่อนข้างแบบหนาเวลาเราแบบลงไปเนาะ แล้วส่วนอันนี้นะคะเบอร์สี่พลอยทาไปแล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าลอยนะเออ มันก็คือตอนตอนทาใหม่ๆที่พลอยเห็นเพื่อนๆเห็นจะเห็นในคลิปก่อนที่พลอยจะทาให้ดูใช่ไหมคือหน้ามันจะแบบลอยนิดนึงนะเออมันจะขาวมากแต่ตอนนี้คือกลืนแล้วเห็นไหมมันเป็นสีเดียวกับตัวพลอยแล้วนะเออถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะอ่ะก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากได้นะคะ Mister Wat ตัวนี้นะคะมีขายที่ Shopee นะคะอย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะแล้วก็เอ่อร้านเครื่องสำอางใกล้ๆบ้านเพื่อนๆลองไปดูไม่แน่ใจว่าจะมีทุกสาขาหรือเปล่านะตัวนี้นะจ๊ะ อย่าลืมอุดหนุนแบรนด์ไทยนะคะแบรนด์ไทยที่ใช้ดีแล้วก็ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะลองไปหาซื้อกันได้นะส่วนวันนี้นะคะพลอยก็เออไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรให้ดูเลยระหว่างวันเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าขี้เกียจ <laughs> คือมันแบบว่าออกไปวัดไปเอ่อ กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะทำ vlog ให้ดูกันจ้าว่าไปไหนอะไรยังไงเนาะ ส่วนนี้นะคะก็แค่นี้นะจ๊ะมาแบบว่า ทำทำให้ดูกันนะจ๊ะว่าแป้งของไทยก็ดีนะคะเพื่อนๆถึงแม้ว่าตัวนี้จะโด่งดังเมื่อหลายปีที่แล้วแต่พลอยก็อยากหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆได้แบบดูได้จำกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าแบรนด์ไทยของเราก็มีดีเหมือนกันเลยจ้ะอย่าลืมไปตำกันนะจ้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆคนไหนที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe พลอยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนอะไปละบ๊ายบาย